ทะเลครับทะเลบรรยากาศของแหลมแท่นบางแสนนะครับ หนึ่งจุดพักผ่อนหย่อนใจ ติดกับชายหาดบางแสนนะครับ ตอนเย็นๆที่นี่จะจัดเป็น walking street นะครับ ถนนคนเดิน มีของขายเพียบครับ อันนี้ตอน ช่วงบ่ายๆครับ แดดร้อนจ้า ฟ้าสดใส นี่ครับขนาดแดดร้อนๆยังมีคน มานั่ง ปิกนิกกินมื้อกลางวันกันนะครับ
I can't believe the news today. I can't close my eyes, make it go away.
ตรงบริเวณลานที่จอดรถของแหลมแท่นเนี่ยนะครับ ตอนคืนจะจัดเป็น บางแสน walking street นะครับ ถนนคนเดิน ก็จะมีร้านค้า ร้านขายของอาหารเพียบครับตรงนี้ ตอนคืนมีดนตรีด้วยนะครับ ในส่วนนี้